แม่ให้นม หัวนมสั้น ปั๊มนมให้ลูกกิน นมเยอะมากแม่ สวัสดีค่ะนมแม่ง่ายๆกับแม่โบแม่โบพยาบาลนมแม่ค่ะ คุณแม่บอกว่าบ้านนี้หัวนมสั้น ปั๊มนมให้ลูกกินตั้งแต่ลูกเกิดเลยค่ะ ปั๊มมา 3 เดือนแล้วได้รอบละ 6-7 ออนซ์นะคะ ไม่เคยได้เพิ่มเลยค่ะอันดับแรกชื่นชมแม่ก่อนเลยนะ เก่งมากเลยใจต้องสู้ขนาดไหน อันนี้บ่งบอกว่าคุณแม่ค่ะมีความตั้งใจตั้งแต่ตอนที่ลูกเกิดนะคะ หัวนมสั้นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค ถ้าคุณแม่ได้พยายามเอาลูกเข้าเต้าแล้วนะคะ แต่คือบางทีเข้าใจเลยเนาะเวลาที่แบบไปสู้กับลูกกัน2คนลูกก็ร้องหนักมากแม่ แม่ก็เลยแบบว่าท้อใจแต่คุณแม่ค่ะเข้มแข็งและหนักแน่นมาก หยิบเครื่องปั๊มนมมาปั๊มนะคะเนาะตั้งแต่ลูกเกิดเลย อันนี้เห็นความตั้งใจที่สุดเลยแล้วคุณแม่ดูนะปั๊มมา3เดือนได้รอบละ 6-7 ออนซ์ ไม่น้อยเลยค่ะคุณแม่ค่ะ เห็นคำหนึ่งนะคะที่บอกว่าไม่เคยได้เพิ่มเลยค่ะ อันดับแรกอยากให้คุณแม่ค่ะ ภูมิใจแล้วก็พึงพอใจนะคะ กับปริมาณน้ำนมแม่ที่คุณแม่ค่ะ ตั้งใจปั๊มนมให้ลูกแม่กิน ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่มาแบ่งปันให้กับคุณแม่ท่านอื่นได้รู้ว่าคุณแม่ทุกคนค่ะคลอดลูกมา ไม่ว่าจะเป็นหัวนมแบบใดหัวนมสั้นบอดบุ๋มยังไง คุณแม่สามารถที่จะมีนมให้ลูกแม่กินอย่างเช่นเคสนี้ แต่จริงๆจะบอกคุณแม่บอกว่าคุณแม่หัวนมสั้น ถ้าคุณแม่จัดท่าทางดีๆ สามารถเอาลูกดูดเต้าของตัวเองได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณแม่ได้พยายามอย่างยิ่งยวดแล้วนะคะ แล้วคุณแม่ก็ผันตัวมาเป็นคุณแม่นักปั๊มนะคะ คุณแม่จะปั๊มนมให้ลูกกินยาวไปแบบนี้ก็ได้ แต่ทริคที่จะทำให้คุณแม่ค่ะมีน้ำนมแม่สร้างมาเพียงพอให้ลูกกิน คุณแม่จะต้องมีวินัยปั๊มนมให้ได้บ่อยๆเลยนะ ทุก3ไม่เกิน4ชั่วโมง เวลาปั๊มนมไม่ต้องนาน ปั๊มรอบละ 15-20 นาที ปั๊มนมเสร็จบีบนมด้วยมือตามต่อด้วยนะ นมจะออกมาเพิ่มแล้วก็นมก็จะยิ่งข้นมากๆเลย ที่สำคัญเวลาที่ปั๊มนมนะคะ ดูรูปลูกหอมแก้มลูกนะคะ คิดถึงลูกนะคะ คุณแม่จะฟินนะคะ แล้วก็ร่างกายค่ะจะยิ่งผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จะทำให้น้ำนมของคุณแม่หลั่งและไหลออกมาได้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วย กินข้าวให้อิ่ม จิบน้ำให้ได้ 2-3 ลิตรต่อวัน งีบนอนผ่อนคลายไม่เครียด รับรองเลยว่าคุณแม่จะมีนมแม่ที่มาดีและมาเพียงพอให้ลูกกินอย่างแน่นอน ฝากไว้ก่อน คุณแม่ไม่จำเป็นต้องมีนมแม่เยอะๆให้ลูกกิน เพียงแค่คุณแม่ค่ะ มีนมแม่ให้ลูกกินนะคะเนาะ มื้อต่อมื้อวันต่อวันนมแม่ปั๊มสดใหม่นะคะ นมแม่คุณภาพจะเต็มแบบนี้ลูกชอบชอบ และจงภูมิใจในนมแม่ทุกหยดที่คุณแม่ตั้งใจทำให้ลูกของเรากินนะ อย่าน้อยเนื้อต่ำใจในปริมาณนมแม่ของเรา เพราะนมแม่ของคุณแม่ทุกหยดนะคะเนาะเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าสารอาหารและทรงคุณค่าต่อลูกมากที่สุด ไปมีความสุขกับการให้นมแม่และเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ยาวไปไปพร้อมกันนะคะ มีปัญหาติดขัดใดๆเรื่องนมแม่ทักมานะคะ หรือว่าถามแม่หน้าไลฟ์สดเลยยินดีบอกยินดีช่วยให้แม่นะคะ มีนมแม่ให้ลูกกินยาวๆ และเดินบนเส้นทางนมแม่อย่างมีความสุขไปด้วยกันกับแม่โบค่ะ